สวัสดีนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการแปลงทางเรขาคณิตกันต่อในเรื่องของการหมุนนะคะคราวที่แล้วเราทำใบงานนี้ไปเนาะในข้อที่หนึ่งนะคะการหมุนรูปนี้ เก้าสิบ องศาตามเข็มนาฬิการอบจุด O ก็คือจำได้ไหมที่ครูบอกว่าในการหมุนนะคะสิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดการหมุนได้คือมีอยู่สามสิ่งอย่างแรกก็คืออะไรคะอ่าต้องมีจุดหมุนนั่นเองการที่เขาบอกว่าจุด O ก็คือจุดศูนย์ศูนย์นะคะจุด O จะเป็นจุดศูนย์ศูนย์นะคะต่อไปมีอะไรอีกนอกจากจุดหมุนมีทิศทางในการหมุนนะคะก็คือมีสองทิศตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกาอ่าสองแบบนะคะแล้วก็อย่างที่สามที่นักเรียนจะต้องมีก่อนการหมุนก็คือขนาดของการหมุนนั่นเองก็คือองศาอะไรแบบนี้ค่ะว่าให้หมุนกี่องศา เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือเท่าไหร่นะคะถ้านักเรียนมีสามสิ่งนี้แล้วนักเรียนจะสามารถหมุนรูปได้นะคะดังนั้นในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อนะคะในข้อที่สองเนาะหมุนรูปนี้ เก้าสิบ องศาทวนเข็มนาฬิการอบจุด O นะคะดังนั้นครูขอใช้เป็นแอปนี้นะคะอ่ะดังนั้นเรามาดูรูปกันเลยนะคะข้อนี้นะคะข้อที่สองหมุนรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ทวนเข็มนาฬิการอบจุด O แล้วก็หมุน เก้าสิบ องศานะคะทวนเข็มนาฬิกาอ่ะดังนั้นวิธีการทำจุดหมุนของเราคือจุด O ก็คือจุดศูนย์ศูนย์ตรงกลางตรงนี้นะคะอ่ะดังนั้นถ้าเราอยากหมุนจุด A หมุนยังไง A อยู่บนจุดหมุนพอดีเลยดังนั้นถ้ามันอยู่บนจุดหมุนพอดีเวลาหมุนไปแล้ว A พามจะอยู่ณตำแหน่งเดิมค่ะอ่าดังนั้นนักเรียนจำไว้นะถ้าจุดไหนที่เราต้องการหมุนแล้วมันอยู่ที่จุดหมุนพอดีมันจะอยู่ณตำแหน่งเดิมค่ะอ่าดังนั้น A พามของเราจะอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะคะนักเรียนอ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการหมุนรูปอื่นกันดีกว่าก็คือเอ่อรูปจุดอื่นกันดีกว่าก็คือจุด B ค่ะวิธีการทำขั้นตอนแรกคืออะไรนะใช้ไม้บรรทัดใช่ไหมคะทาบระหว่างจุด B ที่เราจะหมุนกับให้เชื่อมระหว่างจุด B กับจุดหมุนก็คือจุด O ตรงกลางตรงนี้นะคะขั้นตอนที่หนึ่งแล้วก็ให้ขีดเป็นเส้นประอ่ะอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะจากนั้นขั้นตอนที่สองคือใช้ครึ่งวงกลมของเรานะคะจุดตรงกลางของเราเนี่ยจะต้องนำไปวางไว้ที่จุดหมุนนะคะดังนั้นจุดหมุนของครูคือตัว O ตัวนี้เนาะแล้วก็ให้ปลายทางของเราที่มันเป็นศูนย์องศาค่ะมันเชื่อมไปทางลากไปทางตัวที่เราจะหมุนก็คือตัว B ถูกไหมอ่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้ถ้ามันไปทางฝั่งซ้ายแบบนี้ แสดงว่าตัวเลขที่เรากำลังจะดูอยู่คือตัวเลขด้านบนนะคะ เพราะว่าศูนย์มันอยู่ด้านบนเนาะ เขาบอกว่าให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกา ปรากฏว่าถ้าครูวางแบบนี้ มันจะเป็นศูนย์ สิบ ไปทางฝั่งขวาแบบนี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นทิศทางเดียวกับเข็มนาฬิกาเลยถูกปะ ดังนั้นแบบนี้จะเรียกว่าตามเข็มนาฬิกา แสดงว่าเรากำลังวางครึ่งวงกลมผิดอยู่ เราวางครึ่งวงกลมผิดอยู่ ดังนั้นต้องทำไงล่ะ ให้พลิกกลับค่ะ เปลี่ยนเป็นด้านนี้แทน อ่า เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนวางแบบนี้แล้ว อ่ะ ลองดูก่อน แสดงว่าถ้าครูเชื่อมมาทางฝั่งนี้ ศูนย์จะต้องดูจากตัวล่างถูกปะ ดูตัวเลขด้านล่างแทน ถ้าตัวเลขด้านล่างมันจะวนมาทางนี้ ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกา ทวนยัง อ่ะ ทวนแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นให้นักเรียนดูตัวเลขได้เลย อ้อ ครูวางผิด ครูต้องวางตรงนี้นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ จากนั้น เก้าสิบ องศาอยู่ตรงไหนล่ะ ให้นักเรียนก็หา เก้าสิบ เลยนะคะ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ อ่ะ ก็ขีดไว้ก่อน เมื่อนักเรียนขีดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนขีดเสร็จแล้ว ให้ใช้ไม้บรรทัดมานะคะ เชื่อมระหว่างที่เราขีดไว้เมื่อกี้กับจุด O ก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นประไว้ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนถัดไปคือหยิบวงเวียนขึ้นมา เราจะทำการหมุนจุด B ค่ะ ระยะทางในการหมุนเนี่ย ระหว่าง B ไป O กับ O ไป B prime ระยะมันจะต้องเท่ากัน โดยที่เราจะใช้วงเวียนมาช่วย อันนี้ปุ่มตรงกลางของครูตรงเนี้ยที่มันเป็นแฉกๆอะค่ะ มันคือแหลมๆของวงเวียนเนาะ ให้เอาไว้ที่จุดหมุนค่ะ จากนั้นกลางวงเวียนให้มีรัศมีเท่ากับหุบกลางหุบกลางแบบนี้ กลางให้เท่ากับตัว B นะคะ ก็คือ โอ บี ตรงนี้ อ่า จากนั้นนะคะให้นักเรียน อ่า ขีดรอยวงเวียนได้เลย ให้มันตัดกับเส้นปะที่เราลากไว้เมื่อตะกี้นะคะ มันจะเกิดจุดตัดเนาะ อ่า ของครูจะได้ตำแหน่งนี้นะคะ ของนักเรียนอาจจะคนละตำแหน่งกับครูก็ได้ แต่มันจะต้องคล้ายๆกันนะคะ อ่า ครูก็จะได้ตำแหน่งนี้จะได้เป็น B prime นั่นเอง จริงๆแล้ว B prime เนี่ย ถ้าทำให้ถูกต้อง ถ้ามันตรงจริงๆอ่ะ มันจะต้องอยู่ตรงนี้พอดีเลยนักเรียน ก็คือคู่อันดับ ลบหนึ่ง ลบสี่นะคะ อ่ะ ครูจะเขียนเป็นลบหนึ่ง ลบสี่ไว้ละกันเนาะ อ่ะ จะเป็นจุด B prime ค่ะ แสดงว่าเนี่ย ตอนนี้คือเราทำการหมุนจุด B เสร็จแล้วค่ะ จุด A prime มีและ B prime มีแล้ว ต่อไปก็คือหมุนจุด C ต่อ อ่ะ ดังนั้นเราจะทำขั้นตอนเหมือนเดิมเลย คือเริ่มจากลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด C กับอะไรนะคะ จุด O ก็คือจุดหมุนของเรานะคะ อ่า แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ทำการลากเส้นประเหมือนเดิมเลย ระหว่างจุด C กับจุดอะไรคะ จุด O นะคะ ให้ขีดเส้นเชื่อมไว้นะคะ เป็นเส้นประ อ่ะ เมื่อนักเรียนลากเส้นไว้แล้ว ให้นักเรียนใช้ครึ่งวงกลมวัดมุมทวนเข็มนาฬิกา เก้าสิบ องศาค่ะ เหมือนเดิมถ้าครูวางแบบนี้ปุ๊บ ดูตัวเลขด้านบนวนฝั่งขวาแบบนี้เป็นตามเข็ม ดังนั้นครูต้องพลิกเป็นด้านนี้นะคะ ทวนเข็มจะอยู่ฝั่งนี้ เอาตรงกลางไว้ที่จุด O ปลายทางไปทางตัว C นะคะ จากนั้น เก้าสิบ องศาหาเลยนะคะ เก้าสิบ องศาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนขีดไว้ก่อน จากนั้นให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัด ลากเส้นประเชื่อมระหว่างระยะ เก้าสิบ องศาเมื่อกี้ที่เราขีดไว้กับจุด O นะคะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นประไว้นะ อ่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเก็บไม้บรรทัดก่อนเนาะ ต่อไปคือใช้วงเวียนหมุนจุด C ค่ะ ระยะทางจะต้องเท่ากับ โอ ซี ตรงนี้ ดังนั้นเอาจุดศูนย์กลางวงเวียนไว้ที่จุด O ค่ะ หรือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเอง แล้วก็กลางวงเวียนให้รัศมีเท่ากับ โอ ซี ก็คือเท่ากับตัว C ตรงนี้ ปลายดินสอต้องอยู่ที่ตัว C ค่ะ จากนั้นก็คือ ให้นักเรียนเป็นไง อ่า ลากเส้นวงเวียนให้มันตัดอะไรเอ่ย นี่ ตัดกับเส้นประเมื่อกี้ที่เราขีดไว้ใช่ไหมคะ ให้เราลากเส้นตัดกับเส้นประเมื่อกี้ที่เราขีดไว้นะคะ เราจะได้จุดตัดเนาะ ณ ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นจุด C prime อ่า คู่อันดับอะไรเอ่ย ถ้าจริงๆแล้วถ้ามันตรงครูว่าแกนมันอาจจะไม่ตรงเนาะ หมายถึงว่าช่องที่เขาให้มามันอาจจะไม่ตรง จริงๆแล้วคู่อันดับที่นักเรียนจะต้องได้นะคะ มันต้องจะต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือคู่อันดับลบสามลบสองนั่นเอง ก็จะได้เป็น C prime เรียบร้อย เมื่อนักเรียนได้ครบ สาม จุดนะคะ A prime B prime C prime ให้นักเรียนขีดเส้นเชื่อมระหว่าง สาม จุดนี้ด้วย ให้มันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ารูปต้นแบบของเรามันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม ดังนั้นภาพก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน อ่ะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นการหมุนรูปต้นแบบเนาะ ทวนเข็มนาฬิการอบจุด O แล้วก็หมุน เก้าสิบ องศานะคะ ก็จะได้ระยะแบบนี้ อ้อ ครูลืมขีดเส้นระบุว่าหมุน เก้าสิบ องศานิดนึงเนาะ เส้นแรกนะคะ เออ ไม่ เส้น A มันทำไม่ได้เนาะ ก็คือต้องไปดูเส้น B นะคะ B คือเส้นปะตรงนี้ เส้นแรกใช่ไหม ลากมาหา B prime แบบนี้ถูกไหมคะ อ่า ดังนั้นลูกศรคุณจะต้องเป็นแบบนี้นะ B มา B prime ถูกไหมคะ เส้นนี้ B ไป B prime เก้าสิบ องศา อ่ะ ให้เขียนไว้ด้วยนะคะ B ไป B prime ได้ เก้าสิบ องศาค่ะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ข้อที่สองเนาะ ใครไม่ทันก็ลองย้อนกลับดูนะคะ หรือว่าหยุดทีละขั้นตอนก็ได้นะคะ อ่ะ ไปต่อนะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามคือข้อนี้ เราจะทำการหมุนรูปที่กำหนดให้รอบจุดกำเนิดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เอ๊ะ ทำไมข้อนี้เขา เขาบอกจุดหมุนมาแหละ จุดหมุนคือจุดกำเนิดถูกไหมคะ รอบจุด เขาบอกว่ารอบจุดกำเนิด จุดกำเนิดก็คือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเอง เป็นจุดหมุนนะคะ แต่เขาบอกว่าหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ มีทิศทางแหละ อ่ะ ไม่ใช่มีทิศทาง มีขนาดแหละ แต่ทำไมเขาไม่บอกล่ะว่าหมุนทิศไหน ตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกา เขาไม่ได้บอกเนาะ ดังนั้นสิ่งที่จะบอกนักเรียนก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามา นักเรียนจะสามารถหมุนตามเข็มก็ได้ หรือหมุนทวนเข็มก็ได้ มันจะได้เหมือนกันค่ะ อันนี้หมุนตามก็ได้ หรือหมุนทวนก็ได้นะคะ มันจะได้ตำแหน่งเดียวกันเลยในการหมุนตามเข็มนาฬิกากับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ อ่ะ ดังนั้นเราจะทำการหมุนรูปนี้รอบจุดกำเนิดก็คือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเอง อ่ะ ดังนั้นจุดตรงกลางเป็นจุดหมุนนะคะ อ่ะ จุดศูนย์ศูนย์เป็นจุดหมุนนะคะ ดังนั้นวิธีการทำจะทำเหมือนเดิมเลย เริ่มจากลากเส้นประเชื่อมระหว่างครูทำจุด A ก่อนนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ดังนั้นก็ลากเส้นประเชื่อมระหว่างจุด A กับจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ อ่า เรียบร้อย จากนั้นวัดมุมใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เอาจุดศูนย์กลางของวงเวียนไว้ที่จุดกำเนิดนะคะ แล้วก็ให้ปลายทางไปที่จุด A นะคะ ถ้าครูวางแบบนี้แสดงว่าข้อนี้ครูกำลังจะหมุนทิศนี้ เพราะศูนย์มันอยู่ข้างบนนะคะ ก็คือจะเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกาเนาะ ถ้าเราทำแบบไหนก็ควรทำเหมือนกันละกันเนาะ ตามเข็มนาฬิกา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นจากเลขศูนย์ฝั่งซ้ายค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันมาอยู่ตรงนี้เลยนะนักเรียน นี่ คนละฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นพอนักเรียนได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมค่ะ ลากเส้นใช่ไหมคะ ลากเส้น อ่ะ เอาใหม่นะ แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนวางไว้เนาะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ลากเป็นเส้น มันไม่ค่อยตรงนะคะ ครูก็เลยขอใหม่นิดนึง อ่ะ ก็คือจะได้ตำแหน่งนี้ อ่ะ จากนั้นลากเป็นเส้นประไว้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ แล้วนักเรียนก็ลากเป็นเส้นปะไว้นะคะ เหมือนเดิมหาตรงที่เราขีดไว้ อ่ะ ขีดเลยนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนขีดเส้นปะเสร็จแล้ว ต่อไปคือใช้วงเวียนในการหมุนจุด A นะคะ เอาจุดศูนย์กลางไว้ที่จุด O ค่ะ กลางให้เท่ากับ โอ เอ ก็คือตัว A นั่นเอง โอ โอ มันเล็กมาก ของครูมันอาจจะไม่ตรงมากนะคะนักเรียน จากนั้นก็คือหมุนเลย อ่า มันจะตัดนะคะ ให้มันตัดกับเส้นปะเมื่อกี้ที่เราเขียนไว้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นจุดตัดเนาะ อ่า ครูได้เป็นจุดนี้ก็คือจุด A prime A prime จะอยู่ที่คู่อันดับ หนึ่ง ลบ หนึ่ง นั่นเอง x เป็นหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งนะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็จะทำจุดต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจุด B แล้วกันเนาะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือลากเส้นปะระหว่างจุด B กับจุด O นะคะ จุด B กับจุด O อ่ะ เอาไม้บรรทัดทาบเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ลากเส้นปะเชื่อมระหว่างจุด B กับจุด O อ่ะ เมื่อนักเรียนลากเสร็จแล้ว ต่อไปทำการวัดมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จุดศูนย์กลางของเราไว้ที่จุด O เหมือนเดิมนะคะ ปลายทางให้มันตรงเส้นนะ เลขศูนย์ให้มันตรงกับเส้นสีชมพูแบบครูนะคะ อ่ะ จากนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งขวาตรงนี้เลยนะคะ ของครูหมุนตามเข็มนาฬิกา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ได้ตำแหน่งนี้ขีดไว้ ขีดไว้เสร็จปุ๊บเก็บครึ่งวงกลมไป ใช้ไม้บรรทัดเชื่อมระหว่างจุด จุด O กับ จุด O กับอะไรคะ จุด O กับเส้น เอ่อ เส้นที่เราขีดไว้เมื่อกี้ที่เป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนาะ เมื่อนักเรียนได้แล้วก็คือให้ทำการอะไรคะ ขีดเส้นประเหมือนเดิม อ่ะ ได้เป็นเส้นประเหมือนเดิม เมื่อได้เส้นประเสร็จแล้ว สิ่งถัดไปคือทำการหมุนโดยใช้วงเวียนค่ะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด O หรือจุดกำเนิด กลางวงเวียนเท่ากับระยะที่เราต้องการหมุนก็คือจุด B ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอ บี จากนั้นก็คือทำการหมุนเลย ให้มันตัดกับเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ให้มันตัดกับเส้นประเมื่อกี้ที่เราลากไว้ เกิดจุดตัดให้จุดไว้ จุดที่ได้คือจุด B prime ค่ะ อ่านคู่อันดับ x ตรงกับ สี่ y ตรงกับลบหนึ่งนั่นเอง เรียบร้อยจุดที่สองนะคะ อ่า ต่อไปจุด C จุด C ก็เหมือนเดิมเลย ให้ใช้ไม้บรรทัดทาบระหว่างจุด C กับจุด O หรือว่าจุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ จุดหมุนตรงนี้เนาะ อ่า จากนั้นก็คือลากเส้นประเหมือนเดิมค่ะ อ่า เหมือนเดิม จากนั้นก็คือวัดขนาดของมุม อ่า ทำจนคล่องแล้วนะคะ เอาจุดศูนย์กลางเอาไว้ที่จุดกำเนิดก็คือจุด O ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทาบให้ตรงกับจุด C เส้นประของจุด C นะคะ แล้วก็วัด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนเดิมเลย ของครูจะอยู่ตำแหน่งนี้ อ่า เมื่อวัดมุมเสร็จแล้ว เอาไม้บรรทัดทาบใช่ไหมคะ กับเส้นที่เราขีดไว้ อ่า ทาบปุ๊บ ขีดเส้นประ อ่า ทาบเสร็จปุ๊บ ขีดเส้นประนะคะ อ่า จากนั้นใช้วงเวียนหมุนจุด C โดยที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด O เหมือนเดิม ระยะต้องเป็นตัว C แล้วถูกไหมคะ กลางวงเวียนให้เท่ากับ โอ ซี ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็คือหมุนค่ะ ให้ตัดกับเส้นประเมื่อกี้ที่เราเป็นไง ขีดไว้นะคะ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นจุด C พามนั่นเอง ครูจะได้เป็นคู่อันดับ สี่ลบสองนะคะ สี่ลบสอง มองเห็นไหมเอ่ย อ่า อ่า ครูเขียนตัว B อ่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ลองทำดูนะ ทำจุด F จุด E แล้วก็จุด D ให้ครบทุกจุดนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนได้ครบทุกจุดแล้วอ่ะ ก็คือให้นักเรียนลากเส้นเชื่อมระหว่าง A B C D E F หรือว่า A prime B prime C prime D prime E prime แล้วก็ F prime ให้ครบทุกจุด มันก็จะได้ออกมาหน้าตารูป เอ่อ หน้าตาเหมือนเดิมเนาะ แต่เกิดจากการหมุนไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นะคะ ให้นักเรียนลองไปทำเพิ่มเติมให้ครบทุกจุดนะ อีก สาม จุดนะคะ D E แล้วก็ F นะคะ เนาะ ในข้อที่สอง โอเค คราวนี้ครูจะขอข้ามอันนี้ไปเลย ให้นักเรียนลองไปทำดูเนาะ ครูจะขอข้ามไปแล้วก็ไปดูโจทย์ในข้อที่สามเลยค่ะ โจทย์ในข้อที่สามก็คือข้อนี้เนาะ อ่ะ คราวนี้โจทย์ในข้อนี้เนี่ย เดี๋ยวครูจะใช้เป็นกระดาษอื่นนะคะ เอ อ่ะ เดี๋ยวครูจะใช้เป็นกระดาษอื่นรอสักครู่นะคะ อ่าสำหรับข้อสามนะคะ โจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีจุดยอดคือ A สอง สาม B เก้า แปด แล้วก็ C เจ็ด หนึ่ง จงเขียนรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี แล้วหมุนไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา รอบจุดกำเนิด แล้วเขียนรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime ถูกไหมคะ ดังนั้นวิธีการทำนักเรียนจะต้องเขียนแกนขึ้นมาก่อนเนาะ มีแกน x แกน y นะคะ อ่าแกน y คือแนวตั้ง แกน y เนี่ยนักเรียนดูคู่อันดับที่นักเรียนจะใช้ก่อนก็คือมันจะมีเป็น สอง สาม เก้า แปด ใช่ไหมคะ เจ็ด หนึ่ง ค่อนข้างเยอะเลย ครูไม่แน่ใจว่านักเรียนจะเขียนแกนพอหรือเปล่า เราอาจจะต้องใช้ทีละสองช่องก็ได้นะคะนักเรียน อ่ะ ดังนั้นต่อไปก็คือ อ่ะ อันนี้แกน y เนาะ ของครูมันน่าจะไม่พอนะคะ เก้า แปด แสดงว่า y เนี่ยใช้ถึงเลขแปด ถูกไหมคะ ดูจากคู่อันดับนี้มันจะเยอะสุดนะคะ เก้า แปด เนี่ยแสดงว่าใช้ y ถึงเลขแปด ดังนั้นแสดงว่าใช้ด้านบนเยอะเนาะ ใช้ด้านบนเยอะนะคะ ดังนั้นครูก็จะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ อู้ ขออภัยค่ะ เปลี่ยนดินสอก่อน อ่ะ ครูเอาเป็นแบบ จริงๆเอาตรงกลางน่าจะดีกว่า เพราะนักเรียนยังไม่รู้ว่ามันจะหมุนแล้วไปอยู่ตรงไหนเนาะ อ่ะ ดังนั้นครูเอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ นักเรียนก็เขียนแนวนอนเนี่ย แกน x ค่ะ อ่ะ ไปต่อ เราก็เขียนตัวเลขบนแกนเนาะ ศูนย์ ครูเอาแกน x เนี่ย ช่องละ หนึ่ง จะพอไหมนะ อ่ะ ลองดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ แปด เก้า โอเคอยู่ ฝั่งซ้ายติดลบค่ะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด ลบแปด อ่ะ ลบเก้า แกน y ค่ะ ลองช่องละหนึ่งดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ บนสุดค่ะ ครูขอเลยไปนิดนึงนะนักเรียน ตรงนี้จะเป็นแปดนะคะ ลงมาข้างล่างติดลบ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก อ่ะ ลบเจ็ด นักเรียนลองวาดแกนดูก่อนนะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนวาดแกนเสร็จแล้วให้นักเรียนลงจุด A B C ตามที่โจทย์บอกมาก่อน A อยู่ที่คู่อันดับ สอง สาม ค่ะ x เป็นสอง y เป็นสาม อยู่ตรงนี้ เขียน y ว่าเป็น A สอง สาม ถัดไปค่ะ B เก้า แปด x เป็นเก้า y เป็นแปด อยู่ตรงนี้เลย B เก้า แปด ต่อไป C เจ็ด หนึ่ง ค่ะ x เป็นเจ็ด y เป็นหนึ่ง อยู่ตรงนี้ค่ะ C เจ็ด หนึ่ง อ่ะ ออกมาจะเป็นรูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ อ่ะ ขีดให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ จากนั้นเราจะทำการหมุนรอบนี้รอบจุดกำเนิดเหมือนเดิมเลย ก็คือจุด ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะคะ หมุนรอบจุดกำเนิดก็คือจุด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือโจทย์จะไม่บอกมาว่าหมุนในทิศไหน ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกา เพราะว่าเวลาเราทำมันจะได้เหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่ง หยิบไม้บรรทัดมาหมุนจุด A ก่อนเลยนะ ทาบระหว่างจุด A กับจุด จุดกำเนิดนะคะ เพราะว่าเป็นจุดหมุนเนาะ อ่า ทาบเลย พอทาบเสร็จปุ๊บ อ่า ขีดเป็นเส้นประนะคะ อ่า จากนั้นใช้ครึ่งวงกลมวัดมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คราวนี้ครูเอาจุดตรงกลางไว้ที่จุด O ใช่ไหมคะ แล้วครูก็เอาปลายทางไว้ทางตัว A แบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาเอ่ย ดูจากเลขศูนย์ ศูนย์หมดวนมาฝั่งนี้จะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอยู่ตรงไหน จากเลขศูนย์วนมาหนึ่งร้อยแปดสิบจะอยู่ฝั่งนี้ อ่า จะได้ฝั่งนี้นะคะ ดังนั้นเมื่อนักเรียนขีดบอกตำแหน่งไว้แล้ว เอาไม้บรรทัดเหมือนเดิม เชื่อมระหว่างจุดศูนย์หรือว่าจุด O เนี่ยค่ะ กับเส้นปะ เออ จับกับจุดหมุนนะคะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นปะไว้ อ่า เมื่อนักเรียนขีดเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือใช้วงเวียนมา เอาจุดศูนย์กลางไว้ที่จุดหมุนก็คือจุด O หรือว่าจุดกำเนิดของเรา กลางวงเวียนให้รัศมีเท่ากับ โอ เอ ก็คือจุดที่เราจะหมุนใช่ไหมคะ แบบนี้ อ่า ระยะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นปลายดินสอเนาะ ลากเส้นวงเวียนตัดกับเส้นปะเมื่อกี้เลย จะได้จุดตัดขึ้นมา จุดที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เป็น A prime จะได้เป็นคู่อันดับ ลบสอง ลบสาม นั่นเอง x เป็นลบสอง y จะเป็นลบสามค่ะ โอเคนะคะ ถัดไปนะคะ ถัดไป ถัดไปจะเป็นจุด B เนาะ เหมือนเดิมเลย หยิบไม้บรรทัดขึ้นมา ลากเส้นประเชื่อมระหว่างจุด ตรงนี้นะคะ จุด B ตรงนี้กับ จุดอะไรเอ่ย จุด O นะคะ ให้ลากเส้นเชื่อมกัน อ่ะ ลากเส้นประเชื่อมเลย โอ้โอ อ่ะ จากนั้นนะคะ เหมือนเดิมใช้ครึ่งวงกลมวัดขนาดของมุมค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จุดตรงกลางไว้ที่จุดกำเนิด ปลายทางให้เลขศูนย์ต้องตรงกับเส้นปะที่เราขีดไว้เมื่อตะกี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอยู่ตรงไหนขีดไว้ เห็นไหมคะ อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยเนาะ จากนั้นขีดเส้นประค่ะ ขีดเส้นปะไว้เลยเหมือนเดิม เชื่อมระหว่างจุด O กับเส้นปะ เออ กับเส้นเมื่อตะกี้ที่เราขีดไว้นะคะ ให้มันเชื่อมกัน ขั้นตอนต่อไปใช้วงเวียนหมุนจุด จุด B นะคะ ใช้วงเวียนหมุนจุด B อ่ะ เอาจุดศูนย์กลางไว้ที่จุดกำเนิดค่ะ กลางวงเวียนรัศมีเท่ากับ โอ บี กลางวงเวียนรัศมีเท่ากับ โอ บี จากนั้นลากเส้นค่ะ โอ โอ พอไหมเนาะ อ่า ถ้านักเรียนแบบไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ นักเรียนต้องต่อเส้นนิดนึงนะ ถ้ามันไปไม่ถึงกับเส้นที่นักเรียนขีดเส้นปะไว้ นักเรียนก็ต้องต่อเส้นออกไปนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ดังนั้นมันจะได้ประมาณนะ มันของครูมันจะตกๆไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วมันจะได้เป็นประมาณนี้เลย ปลายทางตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็น b prime x ตรงกับลบเก้า y ตรงกับลบแปดนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจุด C ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด O จุดกำเนิดกับจุด C ค่ะ อ่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ววัดขนาดของมุมใช้ครึ่งวงกลมมาค่ะ เอาไว้ตรงจุด จุดกำเนิด แล้วก็ปลายทางเลขศูนย์ให้ตรงกับจุด C ใช่ไหมคะ จากนั้นวัด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาของครูอยู่ตรงนี้ อ่า อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ จากนั้นลากเส้นประเหมือนเดิมค่ะ อ่า ลากเส้นประเหมือนเดิมนะคะ อ่า เมื่อลากเส้นประเสร็จแล้วต่อไปใช้วงเวียน ใช้วงเวียน จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดเหมือนเดิม จากนั้นกลางวงเวียนรัศมีเท่ากับ โอ ซี ก็คือจุดที่เราจะหมุนคือจุด C ค่ะ ดังนั้นวางไว้ที่จุด C ตรงดินสอเนาะ จากนั้นลากวงเวียนให้ตัดกับเส้นประเมื่อตะกี้เลย มันจะได้จุดตัดอยู่ที่ตำแหน่งนี้ค่ะ ก็คือ C prime คู่อันดับลบเจ็ด ลบหนึ่งนั่นเอง เรียบร้อย เมื่อได้ครบ สาม จุด A prime B prime C prime เรียบร้อยแล้ว ให้ลากเส้นเชื่อมระหว่าง สาม จุดนั้นให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ได้ออกมาเป็นสามเหลี่ยม A prime B prime C prime นั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็เปิดคลิปวนดูนะคะ ดูหลายๆรอบหรือว่ากดให้มันช้าลงเนาะ เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ